ก่อนนะหนึ่งสอง ชุบ นั่น เช้านี้ตัดริบบิ้นแล้วนะคะกับมะเขือยาวของเรานี่ของสุก็คือ มะเขือยาวทุกคน จากวันนั้นที่อัปเดตไปใช่ไหมคะ ว่าต้นเขาโอ้ยเดี๋ยวสุจะหมุนให้ดู ว่าแต่ลูกเดียวนี่เอาไปทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย มะเขือเนี่ยเราต้องคอยระวังเรื่องพวกเพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งที่เป็นนี่ค่ะผลผลิต อืม ลูกกำลังกินเลยนะคะนี่ ผัดใส่ใบโหระพา อืมนั่นก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ เช้าขึ้นมาก็กินกาแฟ แทนแทน นี่จ้า วันนี้ได้ตัดกินแล้วนะคะทุกคนนี่ มีลูกเดียวค่ะและเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะมีมะเขือยาวมาอีกต้นหนึ่งออกลูกแล้วนี่ค่ะ แล้วก็มีลูกนี้ด้วยนะนี่ค่ะความ เอ่อเป็นความสุขแล้วก็มันปลอดภัยด้วยนะเราปลูกเองเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะเอานะคะได้แล้วหนึ่งลูก แล้วสุก็จะตัดไปกิน อืมอืม เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะนี่ ได้เอาบรรยากาศนี้แหละค่ะตรงริมระเบียงมาฝากเพื่อนๆเนาะ ทักทายเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ใบโหระพาแล้วก็จะมีมะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่นะซื้อมาสองสองพัน อืม เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าจะได้กินลูกหรือเปล่าเพราะว่าได้เอาบรรยากาศนี้แหละค่ะตรงริมระเบียงมาฝากเพื่อนๆเนาะ ทักทายเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ใบโหระแทนแทน นี่จ้า วันนี้ได้ตัดกินแล้วนะคะทุกคนนี่ มีลูกเดียวค่ะนี่ค่ะ เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วนะคะจากที่ตอนซื้อมาเนี่ยยังไม่ถึงฟุตเลย อันนี้ เกือบสองฟุตแล้วค่ะความสูงระเบียงมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้มาอัปเดตพืชผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆต้น มะเขือเทศแสงเยอะๆเลยค่ะ อืมเช้ามานะคะก็ลูกโป้อยู่เลยนะคะตอนที่ซื้อมาเนี่ยลูกแค่นี้เองนะคะลูกแค่นี้ มาอัปเดต การเจริญงอกงามของเขา นี่ค่ะผลผลิต อืม ลูกกำลังกินเลยนะคะนี่ ผัดใส่ใบโหระพา อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็ได้อ่า หนึ่ง ทำเหมือนตัดริบบิ้นเปิดงานยังไงไม่รู้ ก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย โอ้งานเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอืม เช้านี้ก็เอาบรรยากาศริมเรือสนนะ ลูกเดียวก็ผัดได้ อืม เดี๋ยวไปผัดใส่ใบโหระพาแล้วกัน เพราะว่าที่ระเบียงมีใบโหระพาค่ะนี่ ระเบียงมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้มาอัปเดตพืชผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆ ต้น มะเขือเทศได้เอาบรรยากาศนี้แหละค่ะตรงริมระเบียงมาฝากเพื่อนๆเนาะ ทักทายเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ใบโหระนี่ค่ะผลผลิต อืม ลูกกำลังกินเลยนะคะนี่ ผัดใส่ใบโหระพา อืมทำ เอ่อเป็นความสุขแล้วก็มันปลอดภัยด้วยนะเราปลูกเองเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะนี่เป็นผักผักแพรว ผักแพรวก็กำลังงามค่ะ อันนี้เป็นสาระแหน่ นี่สาระแหน่ สาระแหน่ก็กำลัง เอ่อเป็นความสุขแล้วก็มันปลอดภัยด้วยนะเราปลูกเองเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย โอ้งานเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอืม เช้านี้ก็เอาบรรยากาศริมเรือมาพอสมควรแล้ว ก็พยายามบำรุงนะคะโดยการใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละ แล้วที่เป็นพระเอกของพืชผักสวนครัวตอนนี้ ว่าแต่ลูกเดียวนี่เอาไปทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย มะเขือเนี่ยเราต้องคอยระวังเรื่องพวกเพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งที่เป็น ตอนที่ซื้อมาลูกอย่างเท่านี้แทนแทน นี่จ้า วันนี้ได้ตัดกินแล้วนะคะทุกคนนี่ มีลูกเดียวค่ะและเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะมีมะเขือยาวมาอีกต้นหนึ่งออกลูกแล้วนี่ค่ะ แล้วก็มีลูกนี้ด้วยนะนี่ค่ะ นี่เป็นผักผักแพรว ผักแพรวก็กำลังงามค่ะ อันนี้เป็นสาระแหน่ นี่สาระแหน่ สาระแหน่ก็กำลัง เอ่อเป็นความสุขแล้วก็มันปลอดภัยด้วยนะเราปลูกเองเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะระเบียงมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้มาอัปเดตพืชผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆต้น มะเขือเทศ ว่าแต่ลูกเดียวนี่เอาไปทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย มะเขือเนี่ยเราต้องคอยระวังเรื่องพวกเพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งที่เป็นต้องเปลี่ยนกระถางนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย โอ้งานเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอืม เช้านี้ก็เอาบรรยากาศริมเรือนะคะได้แล้วหนึ่งลูก แล้วสุก็จะตัดไปกิน อืมอืม เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ เราปลูกต้องปลูกกลางแจ้งเลยนะทุกคน อืม เนี่ยเริ่มมาแล้ว เริ่มมาให้เห็นแล้วเพี้ย อันนี้มะเขือยาวต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย โอ้ งานเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อืม เช้านี้ก็เอาบรรยากาศริมระ นี่ค่ะ ผลผลิต อืม ลูกกำลังกินเลยนะคะนี่ ผัดใส่ใบโหระพา อืม แล้วเดี๋ยวก็จะพามาดู นี่เลยค่ะ อันนี้ค่ะต้นมะเขือเทศ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นมะเขือเทศ สีดำตัวสีขาวๆที่เกาะอยู่ตามใต้ใบเนาะ เวลาที่ค่ะ ได้เมนูแล้วหนึ่งเมนูจากผักที่เราปลูกเอง สุขสันต์วันหยุดพักผ่อนมีความสุขทุกท่านทุกบ้านนะคะ ได้เอาบรรยากาศนี้แหละค่ะตรงริมระเบียงมาฝากเพื่อนๆเนาะ ทักทายเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ใบโหระพานะคะ ได้แล้วหนึ่งลูก แล้วสุก็จะตัดไปกิน อืมอืม เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ ระเบียงมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้มาอัปเดตพืชผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆ ต้น มะเขือเทศมาพอสมควรแล้ว ก็พยายามบำรุงนะคะ โดยการใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละ แล้วที่เป็นพระเอกของพืชผักสวนครัวตอนมาพอสมควรแล้ว ก็พยายามบำรุงนะคะ โดยการใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละ แล้วที่เป็นพระเอกของพืชผักสวนครัวตอนนี้งามเลยค่ะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายนะคะ ที่เอาก้าเขามาเพาะไว้ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องขยายค่ะ ผักเคลนี่ค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่นะ ซื้อมาสองสองพัน อืม เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าจะได้กินลูกหรือเปล่า เพราะว่าก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย โอ้ งานเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อืม เช้านี้ก็เอาบรรยากาศริมเรือเติมความสดชื่นยามเช้าด้วยกันจ้า สุขสันต์วันพักผ่อน สุขสันต์วันอาทิตย์ทุกท่านทุกบ้านเลยค่ะ เอาบรรยากาศริมราแล้วก็จะมีมะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่นะ ซื้อมาสองสองพัน อืม เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าจะได้กินลูกหรือเปล่า เพราะว่านี่เป็นผักผักแพรว ผักแพรวก็กำลังงามค่ะ อันนี้เป็นสาระแหน่ นี่สาระแหน่ สาระแหน่ก็ความภาคภูมิใจของเราเช้านี้กับผลผลิตมะเขือยาวหนึ่งลูก ตัดเลยตัดเลย ไปทำเมนูอะไรเรานะคะ ได้แล้วหนึ่งลูก แล้วสุก็จะตัดไปกิน อืมอืม เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ จากที่ตอนซื้อมาเนี่ยยังไม่ถึงฟุตเลย อันนี้ เกือบสองฟุตแล้วค่ะความสูง และเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ มีมะเขือยาวมาอีกต้นหนึ่งออกลูกแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกนี้ด้วยนะ นี่ค่ะขอนะหนึ่งสอง ชุบ นั่น เช้านี้ตัดริบบิ้นแล้วนะคะ กับมะเขือยาวของเรางามเลยค่ะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายนะคะ ที่เอาก้าเขามาเพาะไว้ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องขยายค่ะ ผักเคลนี้ก็ แล้วเดี๋ยวก็จะพามาดู นี่เลยค่ะ อันนี้